สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเจาะเลือด ตรวจน้ำตาลที่ปลายนิ้วนะคะ ปกติเราจะมีสมุดคู่มือสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ในรายการก็จะมีประวัติของผู้ป่วยนะคะ เรื่องประวัติการเป็นเบาหวาน ประวัติการใช้ยา ประวัติสุขภาพประจำปี แล้วก็ รายละเอียดการประเมินการควบคุมเบาหวาน รายสัปดาห์ เวลาตรวจนะคะ เราก็จะจดผลเลือดในนี้นะคะ ว่าวันที่เท่าไหร่ เราเจาะช่วงเช้าก่อนอาหารหรือหลังอาหาร ปกติก็จะให้เจาะช่วงเช้าก่อนทานอาหาร แต่ถ้าในกรณีที่เราจะวัด การทำงานนะคะของตับอ่อนของร่างกายเนี่ย เราอาจจะเจาะหลังอาหารได้ โดยเจาะหลังจากทานอาหารเสร็จเนี่ยประมาณ สอง ชั่วโมง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทานอาหารเช้าเวลา แปดนาฬิกา ก็เว้นไปอีก สอง ชั่วโมง ก็คือ สิบ นาฬิกา เราก็เริ่มเจาะแล้วก็จดค่าเลือดที่ได้นะคะ ทีนี้เรามามาดูเครื่องมือค่ะ เครื่องมืออุปกรณ์ก็จะมีนะคะทั้งหมด สี่ ชิ้น ชิ้นแรกนี่นะคะก็คือ ตัวที่ไว้ตรวจนะคะ ปริมาณน้ำตาลในเลือด กล่องนี้ก็จะเป็นที่ใส่หัวเข็มนะคะ ทีนี้เครื่องมือจะมีอยู่ สอง ชิ้น ชิ้นแรกเป็นเครื่องมือที่ไว้ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือด เวลาใช้นะคะ ด้านหลังเนี่ยจะมีฐานนะคะ ดันแล้วกดออก ฐานที่ใช้นะคะจะต้องเป็นฐานรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ก็คือ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ซึ่งสามารถหาซื้อได้ใน เซเว่น นะคะ เพราะว่าถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ย ใส่ไปก็อาจจะเครื่องมือไม่ทำงาน จากนั้นเราก็ปิด ทีนี้วิธีการใช้งานของเครื่องมือนี้นะคะ วิธีการเปิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีปุ่มอยู่สอง สองปุ่ม ปุ่มนี้คือปุ่มที่ปิดเปิดอยู่ติดกับปลายเชือก อีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่ม Memory นะคะ ซึ่งมันจะเก็บ Memory ได้ประมาณ สองร้อย ครั้ง ถ้าเกิดอะไรที่เกิน สองร้อย มันก็จะทับ ตัวก่อนหน้านั้นไป เวลาเราเปิดแค่กดเปิด นะคะ ได้ยินเสียงตืดก็จะเห็น สาม สี่ ก็คือเดือน สาม มีนาวันที่ สี่ เวลาทุ่มหนึ่งนาทีนะคะ ทีนี้เวลาเราจะเปิดฝาเราพลิกด้านหลังแล้วดัน เปิดแล้วนะคะ เมื่อเปิดแล้วเรานำตัวนี้นะคะ ฉีกกระดาษออกมา ใส่เข้าไปตรงๆนะคะ แล้ววางไว้ เตรียมพร้อมนะคะ หัวประมาณนี้ มาดูเครื่องมือในการเจาะเลือดนะคะ ในการเจาะเลือดเวลาเราจับเราจะจับเหมือนปากกา แล้วใช้นิ้วโป้งกดนะคะ สีเขียวๆนี่ค่ะ กดเหมือนปากกาดังติ๊กนะคะ เวลาเราตั้งความลึกของเข็มเนี่ย ปกติจะให้ตั้งที่ระดับสอง ถ้าระดับสองแล้วเนี่ย กดลงไปเลือดไม่ออกก็เพิ่มเป็นระดับสาม ระดับสี่นี่ยังไงก็มีเลือดออกแต่ก็จะเจ็บมากขึ้น ฝั่งนี้เนี่ยเอาไว้ดันเวลาเราปลดหัวเข็มนะคะ ส่วนปุ่มนี้เนี่ยกรณีที่หัวเข็มเนี่ยมันออกจากตัวเข็มก่อนเราสามารถดึงหัวเข็มกลับมาได้ เวลาใช้นะคะใส่หัวเข็มเข้าไปตรงๆค่ะ ไม่บิดนะคะ แล้วมันจะดังกึก เตรียมพร้อมนะคะ เอาแอลกอฮอล์เช็ดนะคะ นิ้วไหนก็ได้ค่ะนะคะ เวลาเช็ดไม่เอาปากเป่านะคะ รอจนกระทั่งแอลกอฮอล์แห้ง เวลาเราเจาะพยายามเจาะด้านข้างของนิ้วไม่เจาะตรงกลางนะคะ เพราะว่ามีเส้นประสาทเยอะจะรู้สึกเจ็บมาก เวลาจะใช้เราใช้มือจับนะคะ ปลายเข็มนี่ออกมา เห็นไหมคะ นี่มีปลายเข็ม เวลาเราจะดึงปลายเข็มกลับเราดึงอย่างนี้นะคะ มันจะสามารถจะดึงเข็มกลับไปได้ ทีนี้เดี๋ยวจะเจาะจริงนะคะ ขออนุญาตเอาเข็มนี้ออกก่อน เวลาใช้นะคะ สมมุติเราจะเจาะด้านข้างฝั่งนี้ วางแนบๆ จะได้ยินเสียงดังตึกนะคะ ถ้าพร้อมกดนิ้วโป้งนะคะ มันจะดังตึก ตึกปุ๊บนะคะ ปิดฝาก่อนนะคะ แล้วเราก็ถอดอันนี้ออกนะคะ ปกติมันจะมีหัวสีฟ้าตรงนี้ติดอยู่ แล้วก็หัวสีฟ้านะคะ วางตรงนี้แล้วก็ดูดตูดนะคะ เลือดมันจะดูดถูกดูดเข้ามา แล้วมันก็จะอ่านค่า อ่านค่าเนี่ย สมมติขึ้นไปหนึ่งร้อยหกสิบ อ่ะ เราจำไว้ หนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าได้ค่าแล้ว เราเอานี้ใส่เข้าไปอย่างเดิมนะคะ แล้วดัน ดันให้มันออก หัวสีฟ้าที่ดูดเลือดมันก็จะออกมา เอาฝาปิดนะคะ พอปิดเสร็จ ปิดปุ่ม on off นะคะ เพื่อประหยัดแบตเตอรี่ อันนี้เรียบร้อยหนึ่งชิ้น จากนั้นนะคะ เราก็มาถอดหัวเข็ม เวลาถอดดันตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ปุ่มสีฟ้านะคะ ดันด้านหลัง ตึกมันก็จะดันออก เอาชิ้นส่วนที่เราใช้แล้วนะคะ ทิ้ง ซึ่งอาจจะใช้ขวดเปล่าที่ไม่ใช้แล้วนะคะ ใส่ลงในขวดแล้วก็เอาไปทิ้ง เก็บเครื่องมือนะคะ ให้เรียบร้อย อย่าพยายามไปโดนบริเวณนี้นะคะ ซึ่งอย่าสกปรกและติดเชื้อได้ นี่ก็คือวิธีการตรวจเลือดอย่างง่าย